เนย นางสาวปีชยาเก้งโชนหนึ่งครับ ต่อไปรายชื่อของริวสแคเดมี่ครับ นางสาวไอรีนใจสอน น้องแก้ว นางสาวนนทิยาศรีบัวเนย นางสาวดอกดนนภาชุมปัญญาเอยครับ และคนสุดท้ายเด็กหญิงจอมขวัญนาบุญครับขวัญครับผม โอเคครับคู่ชิงชนะเลิศอยู่6หญิงครับ ครับเตรียมพร้อมนะครับทีม6ชายแทงศักดิ์เจอกับนาแก่ ขวัญมองหาเพื่อนให้มาลูกนี้ หลุดไปครับ แล้วลูกนี้หนึ่งยังเคาะบอลอยู่ทางมันได้ ให้มาที่น้ำทำยังไงไอไปที่หนึ่งที่หนึ่งหนึ่งจำยิง ยังเล่นต่อไปครับซ้ำอีกทียังไม่ลง ยังรีบาวได้ครับ อยู่ที่น้องปังสั่งลุยข้ามเข้ามาไม่ได้ แก้มส่งมาที่เนยลองโอ้โห ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย ไม่ได้ตั้งใจครับพอดีจังหวะลื่นครับ จังหวะลื่นพอดีครับไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ วิ่งมาลื่นพอดีครับ อยู่ที่หนึ่งข้ามเข้าไปยิงลูกนี้หนึ่งคะแนนนำไปแล้วครับ บอลที่แก้มข้ามเข้าไปโดนซ้อนแล้ว บอลโดนเท้าครับกรรมการเป่ามือขึ้นบอล หนึ่งไหมาลูกนี้น้ำยังไงไม่ใช่ดีกว่า ไปอยู่ที่น้องตาลครับ มาที่ น้ำให้มาที่หนึ่งแล้วหนึ่ง ขาบุรีไปนาแก ฟิวยิงลูกนี้ไม่ลงชิว rebound ได้ ชิวหมุนขึ้นมาแทงขึ้นลูกนี้โดนบล็อกเป็นบอลของแอนซันครับอยู่ที่ชิว ชิวมาที่จอกองเขาบอกแล้ววางหนึ่งคะแนนไป กาฟิวให้มาว่างๆแล้วลูกนี้วาง ยังไม่เคลียร์กรรมการบอก ยังออกไม่ครบ อยู่นี่ อินดี้คามแล้วมีเสียงนกหวีดเปล่านะครับ ได้แอนวันครับลูกนี้ นี่ยิงลูกนี้ไม่ลงแต่กาฟิลซ้ำลงไป เอากองครับ เอากองลูกนี้โดนลุมแล้ว แทบเวลิ่งครับ อินดี้หลุดมือไปอยู่ที่ชิว ชิวมาเข้ากล้อง เอากล้องลูกนี้โดนเขียนแล้วบอลเป็นของจับบอล เป็นบอลของนาแก่ ไอ้มากาฟิลยังไปไม่ได้ครับหมุนออกมาอินดี้ยิงสองเรียบร้อย หนีไปเป็น5-1ครับนาแก่ เอากองยกต่อ เป็นบอลเสียครับเสียให้นาแก่คิว ไปจำยิงไม่ลง แล้วคิวลูกนี้ซ้ำได้ไหมครับฟิวมายังไม่ได้ครับตั้งใหม่ครับนาแกอินดี้ยิงสองแรงไม่ลง รีบาวได้ครับทักษะ ออกมาที่เก้ากอง เอากองกลางยิงสองแรงไม่ลง กาฟิล ลูกนี้ยังได้อยู่ ไอมาคิว ยิงสองไม่ลงครับ แล้วยังเก็บได้ กาฟิลโยกกาฟิล ได้บุกต่อครับเหลือ4 วินาที อินดี้ข้ามวางไม่ลงครับแล้วเก็บได้อยู่ ไปมากาฟิล ไม่รีบครับ กาฟิลลูกโดนบล็อกครับแล้วได้บุกที่หนึ่ง5 วินาที เวลานอกของแห้งสักครับ เหลือเวลา4 นาที 25 วินาทีครับ นาแกนำอยู่6-1 คะแนน คู่ต่อไปครับชิง18 ปีครับเตรียมพร้อมกันนะครับ New Academy เจอกับ นครพนม Academy ไกลแดดเทียงครับ อินดี้ เรียบร้อย อินดี้ ข้ามแล้วมีเสียงว่าเป็นฟาวล์นะครับ ได้แอนวันครับลูกนี้ ยิงลูกนี้ไม่ลงแต่กาฟิลซับลงไป เอากองครับ เอากองลูกนี้โดนลุมแล้ว แทบเวลิ่งครับ อินดี้หลุดมือไปอยู่ที่ชิวมาเข้ากล้อง เอากล้องลูกนี้โดนเขียนแล้วบอลเป็นของจับบอล เป็นบอลของนาแก่ ไปมากาฟิล ไปไม่ได้ครับหมุนออกมาอินดี้ยิงสองเรียบร้อย หนีไปเป็น5-1ครับนาแก่ เอากองยกต่อ เป็นบอลเสียให้นาแก่คิว ไปจำยิงไม่ลง แล้วคิวลูกนี้ซ้ำได้ไหมครับฟิวมายังไม่ได้ครับตั้งใหม่ครับนาแกอินดี้ยิงสองแรงไม่ลง รีบาวได้ครับแห่งศักดิ์ ออกมาที่เก้ากอง กองกลางยิงสองแรงไม่ลง กาฟิล ลูกนี้ยังได้อยู่ ให้มาคิว ยิงสองไม่ลงครับ แล้วยังเก็บได้ กาฟิลโยกกาฟิล ได้บุกต่อเหลือ4 วินาที อินดี้ข้ามวางไม่ลงครับแล้วเก็บได้อยู่ ให้มากาฟิล ไม่รีบครับ กาฟิลลงโดนบล็อกครับแล้วได้บุกที่หนึ่ง5 วินาที เวลานอกของแห้งศักดิ์ครับ เหลือเวลา4 นาที 25 วินาทีครับ นาแกนำอยู่6-1คะแนน คู่ต่อไปครับชิง18 ปีครับเตรียมพร้อมเลยนะครับ นิวอะคาเดมี่ เจอกับ นครพนมอะคาเดมี่ ใกล้เรือนเคียงครับ อินดี้ เรียบร้อย